สวัสดีค่ะ นู๋ไอฟอร์ดนะคะที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระประแดงค่ะ วันนี้เรามารีวิวรถอีกแล้วนะคะ คันด้านหน้าเป็นรุ่นของ Cab XL Plus นะคะ แต่งรอบคันแบบสวยๆเลยนะคะคันนี้ XL Plus เนี่ยจะราคาจัดจำหน่ายนะคะ เอาราคาปกติอยู่ที่ 719,000 นะคะ เรามีราคาพิเศษให้ก็คือ 599,000 เนาะเป็นราคาที่เราทำราคาพิเศษไปแล้วนะคะลดจากราคาตัวรถไปเลยถึง120,000นะ ใครที่สนใจราคาพิเศษตัวนี้ก็จัดได้เลยนะคะ หรือใครที่ไม่อยากใช้เงินดาวน์เยอะนะคะ ก็เอาส่วนลดไปเป็นช่วยเงินดาวน์ก็ได้นะคะ อย่างคันนี้ออกรถ 29,000 มาดูซิว่าเราแต่งอะไรกันบ้างนี่มาเริ่มกันเลยค่ะ กระจังหน้าด้านหน้าค่ะ เป็นกระจังหน้า FORD Ford อีกแล้วนะคะ เปลี่ยนอีกแล้วจ้าเทพทุกคันเลยนะที่ออกรถเนี่ยก็คือจะเปลี่ยนกันอย่างนี้เลยนะคะ ทุกคันทำเป็นตัวหนังสือ Ford สีดำล้วนให้นะคะ ไฟจิ๋วหรือว่าไฟ LED ของเราที่กระจังหน้าค่ะ เป็นสีขาวมาให้แบบนี้ ส่วนไฟหน้าเป็นไง Full Option จัดเต็มสุดๆนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟแบบ LED นะคะ รูปทรงเหมือนตัวท็อปของเราก็คือรูปทรงแบบ Matrix LED นั่นเองค่ะ Daylight LED สีขาวแบบนี้มาให้เลยนะคะ ซึ่งก็อยู่ในเซตของเขา ไฟตัดหมอกติดตั้งให้เรียบร้อย ถ้ารุ่นนี้เดิมๆไม่มีไฟตัดหมอกติดตั้งมานะคะ อันนี้ก็ติดตั้งเพิ่มเติมค่ะ ด้านหน้าสีดำแต่ด้วยสีขาวเป็นไง สวยเลยนะคะ ส่วนด้านข้างตัวรถค่ะ ใช้เป็นตัวคิ้วล้อแบบเรียบนะคะ ตัวคิ้วล้อแบบเรียบนี่ก็เก็บงานยิงซิลิโคนให้เรียบร้อยเลย ไซส์ตัวนี้เนี่ยจะเป็นไซส์ประมาณ 4 นิ้วนะคะทุกคน มาเป็นแบบเรียบๆให้แบบนี้เลยนะคะ ล้อแม็กเปลี่ยนให้อีกเช่นกันนะคะ ตัวนี้ยาง AT ของตัว Sumax เนี่ยบอกเลยว่า เราใส่กันเยอะนะคะ มันจะอยู่ในโปรที่เราแถมให้ลูกค้าอยู่แล้วเนาะยอดฮิตค่ะ เป็นลายดอกไม้เลยคลาสสิกของเราเลยค่ะ ติดกันเยอะนะ มันดูไม่เบื่อทุกคนคือมันสวยอะแล้วก็ใส่เป็นตัวยาง AT ก็คือ Sumax AT นะคะ ตัวนี้จะเป็นขอบ 18 นิ้วนะคะ 26560 R18 ค่ะ ช่วงล่างเดิมนะคะ เบรก ABS EBD มีมาครบให้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็รุ่นแคปของเราเนี่ยก็จะเป็น Airbag คู่หน้านะคะ ด้านข้างค่ะ รถยกสูงมีบันไดเหยียบด้านข้างมาจากโรงงานให้เรียบร้อยค่ะ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างก็มีมาให้เหมือนกันนะคะ ฟิล์มที่เราแถมให้ก็จะเป็นฟิล์มเซรามิกค่ะ ทุกคันที่ออกรถกับน้องไอเลยจะเป็นฟิล์มเซรามิกให้นะคะกันสาดติดตั้งให้คู่หน้า แล้วก็มาถึงช่องแคปเลย ใครไม่ชอบติดช่องแคปแจ้งได้นะคะ ไม่ติดได้ค่ะ ภายในตัวรถค่ะ XL Plus คอนโซลเหมือนตัว XLS เลยที่เรารีวิวกันเยอะๆ เห็นไหมเป็นดำแต่ด้วยสีแบบสีชานมแบบนี้นะคะทุกคนสวยนะคะ จอตรงกลางเป็นทัชสกรีน 10.1 นิ้วเลยนะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายด้านล่าง USB มี Type C ให้นะคะ เวลาที่เชื่อมต่อตัว เวลาเชื่อมต่อตัว Apple CarPlay หรือ Android Auto นะคะ แล้วเราใช้งานตัว GPS นะคะ ลิงก์ขึ้นจอได้เลยนะคะ สะดวกสบายมาก ๆ เลย เกียร์ทำเป็นเกียร์ธรรมดาเท่านั้น 6 สปีดนะคะ แรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้าค่ะ เบาะใช้เป็นตัวเบาะเดิมเลยนะคะ ซึ่งรุ่นนี้ก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ แคปของ Ford เราเป็นแคปเปิดได้ทุกรุ่นค่ะ ไม่ต้องกลัวเลย ใครที่อยากเอารถไปใช้งานเป็นแบบบรรทุกก็ได้หรือเป็นครอบครัวเล็กๆนะคะ ก็นั่งได้เพราะว่าใช้ได้นะคะ ข้างในก็จะกว้างมากๆ เห็นไหมมันเป็นแคปเปิดได้ค่ะทุกคน สะดวกสบายมากๆค่ะ ข้างๆก็จะมี central lock ให้นี่เห็นไหม กุญแจเป็นกุญแจรีโมทให้นะคะ มีกุญแจรีโมทให้ 1 ดอกนะคะทุกคน ด้านท้ายค่ะ เป็น roll bar ค่ะ ติดตั้งเพิ่มให้นะคะ ก็จะเป็น roll bar ของ Outlander นะคะเป็นรุ่นของ GT รุ่นทรงคลาสสิกเลยติดกันแทบทุกคันนะคะ แล้วก็ใครที่แบบเป็นสายแคมปิ้งนะ ติดตัวตะแกรงได้เลยนะคะ ตัวด้านบนน่ะ หรือใครที่เป็นเน้นบรรทุกเยอะๆนะ เปลี่ยนจาก roll bar ไปติดเป็นแบบคอก เป็น Carryboy เป็นตู้ทึบก็ได้นะคะ รับจบให้หมดเลยค่ะ ติดตั้งให้หมด รถยกสูงมีบันไดเหยียบด้านข้างนะคะ มีมาให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็เป็นไฟท้าย LED ค่ะ เปลี่ยนให้เลยนะคะ จัดอยู่ในโปรโมชั่นตัวนี้ให้อยู่แล้วค่ะ เป็นไงสวยไหม เท่ไปเลยนะคะ ใช้เงินดาวน์ไม่เยอะ แล้วก็ได้รถใช้งานด้วย แล้วก็สวยด้วย กันชนท้ายค่ะ ตัวนี้ไม่มีกันชนท้ายมาจากโรงงานนะ อันนี้ติดตั้งเพิ่มนะคะ ใส่เป็นแบรนด์คู่กันเลยกับตัว roll bar ค่ะ เป็นงานของ Outlander ค่ะ มีห่วงมาให้2ห่วงเลยเป็นสีแดงเท่ๆแบบนี้ กระบะท้ายด้านหลังนะคะ พื้นที่เก็บของด้านหลังอะ ของรถเราเนี่ยจะกว้างมากๆอยู่แล้วนะคะ เราขึ้นชื่อเรื่องนี้เลย ของชิ้นเดิมที่เราเปลี่ยนเห็นไหมเราก็คืนลูกค้าให้ทั้งหมดเลยค่ะไม่ต้องกลัว แล้วยิ่งตัว Next Gen เนี่ยเราขยายพื้นที่ข้างหลังนะคะ คือย้ายโช้คเข้าไปอยู่ข้างนอกแล้วตัวพื้นที่เขาจะแบบเพิ่มขึ้นมาอีก 50 มิลลิเมตรนะคะ ก็ทำให้รถเราเนี่ยบรรทุกของได้เพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ รุ่นนี้บอกเลยนะ ตั้งแต่โฉมที่แล้วยันตอนนี้คือออกเรื่อยๆขายดีมากๆค่ะ มันเป็นรุ่นที่ราคาไม่แพงผ่อนไม่เยอะ แล้วก็ใช้เงินดาวน์ไม่สูงนะคะ แล้วก็ราคาพิเศษก็น่าสนใจเพราะว่าลดไปเลยจากราคารถปกติคือถึง120,000เลย กุญแจเนี่ยอย่างที่น้องไอบอกนะคะ ก็จะเป็นกุญแจรีโมท นี่เป็นแบบนี้นะคะจอหลังพวงมาลัยเขาให้มาเลยเป็นจอดิจิตอลนะคะคู่กันกับตัวจอตรงกลางเลยเขาก็จะเป็นแบบ touch screen มาให้เหมือนกันนะคะ ทุกคนใช้งานง่ายค่ะ สวิตช์ตรงนี้ก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะคะ อันนี้ติดตั้งเพิ่ม สวิตช์จะอยู่ตรงนี้ ไฟหน้าเลือกได้เลยว่าจะปรับเป็นอัตโนมัติหรือเปล่านะคะ แล้วก็ปรับความเข้มแสงหน้าจอ display ได้ด้วยค่ะ ตัวนี้เวลาเราใช้งานกลางคืนอันนี้มีประโยชน์มากๆ เวลาไปส่งรถต่างจังหวัดนะใช้ประจำค่ะ ปรับลดแสงเพิ่มแสงได้เลยนะคะ ใครอยากหากระบะไว้ใช้งานนะคะ อยากได้โปรโมชั่นดีๆก็รุ่นนี้เลยค่ะ เห็นไหมชุดแต่ง นี่จัดไปคือจัดตามโปรโมชั่นให้เลยนะคะ จบตามโปรนี้เลย ใครชอบใครสนใจก็โทรหาน้องไอได้เลยค่ะ ทั้งเบอร์โทรแล้วก็ LINE นะเป็นเบอร์เดียวกันเลยค่ะ 0981152665 นะคะ คลิปนี้เราไปก่อนแล้วแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวไอมารีวิวให้ได้ชมกันอีกจ้าไปแล้วค่ะ